พี่น้องครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆครับวันนี้มื้อนี้ บ่ได้ให้เห็นหน้า อ่ากับผมถ่ายทำนะครับเนาะมื้อนี้ จะถ่ายทำตอนอ่าเวลาอ่าตอนเช้าๆเนาะครับเนาะเพราะว่ามันมืดเกินเนาะครับเนาะจะพาพี่น้องมาเบิ่ง เห็ดกำลังออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจน้ำผมบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าการทำเห็ดกะ คันเฮามาเบิ่งในโรงเห็ดและเห็ดออกดีเป็นตาหนาพอใจได้ครับพี่น้องก็เห็นบ่ครับ เมื่อวานที่ผมเก็บไปก็หลายเติบแล้วครับช่วงอ่าช่วงว่างๆนี่ครับพี่น้องเพิ่นเกิดมาใหม่ครับที่นี่เห็นบ่ครับ นี่เกิดมาใหม่นะครับพี่น้องเนาะเกิดมาใหม่เรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นเห็ดนางรมเนาะครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตว่าเพิ่นจะออกอีกประมาณไม่ถึงห้าชั่วโมงนี่ จะเป็นดอกใหญ่ได้เลยครับที่นี่บัดนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ แล้วก็อยากให้พี่น้อง อ่ะ แนะนำนะครับเนาะการปลูกเห็ดนี่เขาจะ อ่าเขาว่าการแบบสร้างรายได้แบบยั่งยืนเนาะครับเนาะอะไรก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำเนาะครับพี่น้องแม่นบ่ครับ กับสิ่งที่เราทำนะครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผมก็มีความสุขคือกันนะครับเมื่อวานนี่ก็โอ้ได้หลายเติบครับพี่น้องเอ้ย คืออ่าการทำเห็ดก็คล้ายๆกับทำคลิปนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เขาก็ทำไปเรื่อยๆผมคือกันครับปลูกเห็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวตลาด ตลาดก็มาเองครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮารู้จักแล้วว่า เรามีเห็ดเรามีของแม่นบ่ครับเฮาก็ทำคลิปไปเรื่อยๆเฮาส่งคลิปไปเรื่อยๆทางระบบเพิ่นก็รู้จักว่า เราทำสม่ำเสมอผมก็ทำสม่ำเสมอคือกันครับ อ่า ทำเห็ดก็ดีครับพี่น้องก็แบบเดียวกันครับผมก็คิดว่าแบบนี้เนาะครับเนาะตั้งแต่ก่อนผมทำก็ ก็บ่มีคนรู้จักผมนะครับว่าอ่าผมปลูกเห็ดนะครับพี่น้องเอ้ย ปีแรกสองปีแรกไม่มีคนรู้จักผมเลยว่า นาย Khon phonloka เนี่ยปลูกเห็ดหรือทำเกษตรแบบนี้ ได้ครับพี่น้อง มาถึงทุกวันนี้เพิ่นรู้จักนะครับหลายปีแล้วครับพี่น้องเอ้ย เป็นหยัง ผมถึงอยากแนะนำพี่น้องมาเบิ่งการทำเห็ดหรือทำคลิปให้ลงคลิปสม่ำเสมอ ผมคือกันนะครับ เวลาเบิดปั๊บผมก็ทำใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆทำแบบสม่ำเสมอบัดนี้ลูกค้าเพิ่นได้อ่าได้กินหรือว่าได้ขายเอาไปขายต่อนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ดีใจเด้ครับพี่น้องเอ้ย ดีใจแต่ว่าครับเพราะว่าเพิ่นได้เงินพร้อม เราก็ได้เขาก็ได้เนาะครับเนาะบ่ได้แม่นได้ฝ่ายเดียวนะครับพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ครับพี่น้อง ได้ทั้งกำสองกำสองฝ่ายได้ครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าการปลูกเห็ดนี่ เฮากับประจำเป็นต้องที่จะไปขายแพง ให้เพิ่นได้กำไรบ้าง เราอาศัยซึ่งกันและกันได้ครับพี่น้อง ถ้าบ่อาศัยซึ่งกันและกันเราจะไปคนเดียวไม่ได้ก็เปรียบอีกเลยครับพี่น้องเอ้ยเปรียบกับชาวครีเอเตอร์นี่แหละครับพี่น้อง เฮาก็ต้องอาศัยคือกันนะครับพี่น้อง อ่าเวลาทำคลิปแหละ คลิปเลื่อน เห็นอยู่หน้าฟีดก็ก็อย่าสู่เลื่อนผ่านเนาะครับเนาะเพราะว่าให้เขามามีปฏิสัมพันธ์กันครับ อันนี้คือกันครับผมก็ทำผู้เดียวบ่ได้นี่ทำเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องไปหาพ่อแม่พี่น้องครับไปหาตลาดเว้าง่ายๆก็ดีเฮาคือกันนะครับเวลาเข้าไปแล้วเห็นเพื่อนก็อ่ากดไลค์ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เนาะครับพี่น้องเนาะก็เข้าไปหาเพิ่นเนาะครับเนาะคันว่าถูกใจก็กดแชร์เพิ่นได้เนาะครับเนาะ อันนี้คืออ่าการมีปฏิสัมพันธ์นะครับผมคือกันครับไปขายเห็ดผมก็ ไปหาลูกค้าคือกันนะครับพี่น้อง ว่าเนี่ยเก็บไปหลายนะครับมันระว่างครับพี่น้องผมเก็บแล้วเพิ่นก็เกิดมาใหม่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง เมื่อวานก็คือกันครับผมก็ไปขายเองอยู่ที่ตลาดครับเพื่อหยัง เพื่อผมจะไปหาลูกค้าคือกันครับไปหาลูกค้าก็หมายความว่าเราต้องเผาไปหาอันอ่าคนที่ขายเห็ดหรือว่าคนแม่ค้าที่เขาอยากได้นะครับเฮาก็ไปถามเพิ่นเนาะครับเนาะ อันนี้คือกันครับเปรียบใส่คลิปอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้แตกต่างกันเลยนะครับพี่น้องเอ้ยการที่ทำเนี่ยไม่เคยแตกต่างกันเลยเขาไปหาทำคลิปกับเขาไปหาเพื่อน เขากดไลค์ให้เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นเพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็ขึ้นมาหาเฮาแบบนี้เด้ครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็อยากแนะนำนะครับเนาะอยากแนะนำอ่าคนที่อยากทำเห็ดและคนที่ทำ อ่าคลิปอยู่ก็คือกันกับเบื้องในลักษณะนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็เกื้อกูลกันได้ครับพี่น้องเอ้ยมันต้องไปพร้อมกันทำแบบนี้นะครับมันจังสิได้เนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ก็หลายเติบนะครับดอกมีแต่ดอกงามๆหนาใหญ่นะครับพี่น้องเอ้ยมันเป็นดอกขี้ไล่นะครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ๆๆแถบนี้ว่านผมเก็บไปเบิดแล้วครับพี่น้องนั่งมุมนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ บวกเห็นบ่ครับพี่น้องโอ้จะเป็นงามครับบวกบ่ฟังนี่ครับพี่น้องมันมืดเนาะครับเนาะเห็นบ่ให้ภาพจังซี่มันจะมืดครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ๆๆๆซ้ำนี่แหละครับวิดีโอนี่ก็ดีขอบคุณเด้อครับสวัสดีครับ